สวัสดีค่ะป้าเอนะคะ วันนี้ป้าเอจะมาสอนวิธีการลงทะเบียนเพื่อจะฉีดวัคซีนในไต้หวันนะคะ ก่อนอื่นเลยเราไปที่ Google นะคะ ก็กดลงไป ถ้าเกิดใครเขียนเป็นก็ e นะคะ e 第二声นะคะเมียวเมอเอียวเมียวนะคะ อีเมียว มันจะขึ้นมาแล้ว อีเยนะคะ ถ้าเกิดใครเขียนไม่เป็นเราพูดได้นะคะ
疫苗预约。
ก็ขึ้นมาหน้าเดียวกันนะคะ แล้วก็กดเข้าไป กดเข้าไปเสร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาโควิด -19 เห็นไหมคะ ขึ้นมาตรงนี้แล้วนะคะ เราก็เลื่อนลงมาตรงสีน้ำเงินนะคะ ตรงนี้เขาบอกให้เติงจี้ใช่ไหม เราก็กดลงไปเติงจี้นะคะ ตรงนี้ข้างบนนี้นะคะ จะเป็นเซิงวันเจิ้นของเรานะคะ ก็พิมพ์เข้าไปเลย ถ้าเป็นภาษา เป็นกาม่าต้องบอกว่าเป็นกาม่านะคะ ก็มันจะมีตัวภาษาอังกฤษ2ตัวเนาะ แต่ถ้าเป็นบัตรประชาชนเนี่ยมันจะเป็นภาษาอังกฤษตัวเดียวนะคะ เป็นเซเว่นเจิ้นนะคะ อังกฤษตัวเดียว พิมพ์เข้าไปเลยนะคะ 1 2 0 4 3 3 7 9 อันนี้ไปทำเป็นตัวอย่างนะคะ แล้วก็เจี้ยนเป๋าขาตรงนี้นะคะ เราก็จะใส่เป็นเลขบัตรสุขภาพนะคะ ที่มันอยู่ซ้ายมือนะ ข้างล่างสุดนะคะ ก็กดลงไป 4 ตัวแรกนะคะ แล้วก็ 4 ตัวต่อมา นะคะ แล้วก็ 4 ตัวอีกถัดมามันทั้งหมด 12 ตัวนะคะ 9 8 พอเสร็จแล้วเราก็กดลงมาข้างล่างนี้นะคะ เขาก็จะถามว่า เอ้ย เซิงวันเจิ้นของคุณใช่ไหม แล้วก็ตอบว่าใช่ แล้วพอลงมาข้างล่างเนี้ยเขาจะทดสอบนะคะว่าเราอะเป็น AI หรือเปล่าหรือว่าเป็นคนนะคะ ถ้าเป็นคนเราก็จะมองออกนะคะ ว่าตัวอะไรก็พิมพ์ลงไป เขากลัวว่าจะเป็น AI อะเนาะ P B H ถ้าเราพิมพ์ถูกมันก็ให้ผ่านนะคะ แล้วก็กดแล้วก็เขาก็จะให้เรา มันก็จะขึ้นหน้านี้มานะคะ ให้เรากรอกเป็นเบอร์โทรศัพท์ของเราที่จะติดต่อมานะคะ เด้งมาหน้านี้แล้วนะ ก็จะมีเลขที่บัตรประชาชนของเราโทรศัพท์ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราลงไปนะคะ ใส่เบอร์โทรศัพท์ลงไปแล้ว เขาก็จะให้เราเลือกนะคะ ว่าเราอยู่เขตไหน แล้วก็กดลงไปเลย เราอยู่เขตไหน อย่างพ่ออยู่ไทยตรงนะคะ ไทยตรงอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปขอเวลาหานิดนึงนะคะไทยตรง ไทตงเซียน ไทเป ไทจง ไทนาน ไทอ๋อไม่เห็นซะงั้นอ๋อ这个屏东县ตรงนี้นะคะไทตงเซียนแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นไทตงซื่อนะคะ พอเพิ่มตรงนี้แล้ว พอใส่ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะให้เราเลือกว่าจะฉีดอะไรนะคะ ก็จะมีแค่3ตัวให้เลือกนะคะ เพราะว่าไต้หวันไม่ได้นำเข้าวัคซีนได้เยอะนะคะ ก็จะมี AC แล้วก็อันที่2ก็โมเดอร์นานะคะ แล้วอันที่3คือเกาตวน เกาตวนเนี่ยเป็นของไต้หวันนะคะ ก็คือเป็น疫苗ที่เป็นวัคซีนที่ไต้หวันผลิตเองในประเทศนะคะ ก็เป้ก็จะติ๊ก3อย่างเลย เพราะว่าอะไรก็ได้ให้ได้ฉีดก็แล้วกัน เพราะว่าในความสามารถของไต้หวันนี้ไม่สามารถที่จะซื้ออีเมลได้หลายแบบให้เลือกนะคะ เราก็ติ๊กหมดเลย ติ๊กหมดเลยเสร็จแล้วเขาก็ถามว่าอ่านเสร็จแล้วใช่ไหมอ่านหมดแล้วใช่ไหม ก็อ่านหมดแล้วเราก็ติ๊กถูกนะคะ เขาถามเราว่าอ่านทั้งหมดหรือยังข้อความข้างบนน่ะ พอเสร็จแล้วก็ติ๊กถูกนะคะ แล้วก็ส่งค่ะก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ สวัสดีค่ะ